เออ ต่อเดี๋ยวได้แล้วแบรนด์มึงอะ เมียไอ้เท่งทำกับข้าวกินดีอะที่นวล เออ เมียไอ้เท่งนี่
เออ
ทำไรกินเป็นมั่งอะเมียไอ้เท่ง
โอ้ เมียกูกับข้าวตามใจหมดโซ่อยากกินเลย สั่งมาเลย เออ กันกับข้าวงานนี้แม่ครัวเหมือนป้าเล็กพันนี้ไม่ได้ครึ่งเมียกู ว้า
เมียมึงนี่
เออ อ๋อ ไอ้ตุ้มทำกับข้าวกินดี
ไอ้พี่เท่งยอไอ้ตายยอเมีย ยอต่อหน้าเพื่อนบัดสีกัน เฮ้ ตรงบ้ายอกันเลยเมียไอ้เท่งกันนี่ ทำไรกินเป็นมั่งเมียมึงไอ้เท่ง
ดึง เห็นไหมมันดึงเลยนะ
เมนูไรดึง
ต้มไข่เป็ด ว้า
อ่าน มึงแน่แต่ที่นวลเมียไอ้เท่งต้มไข่เป็ดกินไปแล้ว อันพี่เกียวว่าอย่างต้มไม่เป็นเลย นู่นน่ะเห็นแม่ค้าร้านชำยังต้มไม่เป็นเลย นี่เมียไอ้เท่งไอ้ตุ้มต้มเป็นแล้ว โอ้ หายากนะในพุทธนี้คนต้มไข่เป็ดกินเป็นเนอะ อันนี้ถ้าเมียไอ้เท่งต้มกินเป็นแล้วมึงแหละที่นวล โอ้ ใช้ได้นะ อันต้มไข่เป็ดเมนูที่หนึ่ง
โอ้ มันต้มกินดี ต้มไข่เป็ดเมียกู
หนึ่ง ต้มไข่เป็ด
เออ
ยังเลยมา
สอง
สอง ทำไรกินเป็นเลย
จี่ปลาเค็ม โด โด
เรต้า อีตุ้มจี่ปลาเค็มกินเป็นกันแล้วโด มึงแลแต่ที่นวล นู่ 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 อีตุ้มจี่ปลาเค็มกินเป็นแล้ว
โอ้ มันจี่กินหรอย ว่าจี่ไม่เหลือ
กินดี
จี่ไม่เหลือนี่
ไม่เหลืออันกินดีไอ้หนุ่ย ไม่เหลือนี่ค่อยกินเม็ดเหลือแต่หางตั้งอยู่ปากอ่างเหล้าอะ ย่อยอีตุ้ม ตายโหงไอ้เม็ดเจอเตียมหมดนี่ กูผัวโย แต่ว่าเพื่อนในอุบาทว์แกมันแซมมาแต่ละที แกมันแซมเหมือนไอ้นอกด้วย แกแซมเหมือนกลากอ แซมนักหนา ทีหลังเพื่อนพันนี้เลิกคบได้แล้ว ไปเถียง เออ เลิก เลิกได้แล้ว เพื่อนก็พันนี้อย่าไปคบมัน
อ๋อ กูคบไอ้เท่งมานานแล้ว ตั้งแต่เท่งอยู่กับมึงแล้ว ไอ้เท่งไม่หันไปไหนเลย หน้าร้านค้าก็ไม่ได้ไปนั่ง ร้านกาแฟก็ไม่ได้ไปนั่ง กับเพื่อนไม่ได้สังสรรค์เลย
แหละเพื่อพวกกู กูไม่ไปไหนแหละเพื่อเรื่องของกู คนนอกอย่าทำเท่า
ห้ามมั่งไง เวลาเมียด่าเพื่อนห้ามเขามั่งไง กูเพื่อนนะไม่ใช่ผัวมัน ห้ามมั่งไงเท่ง อ๋อ เพื่อนมานั่งเรือนกันเมียด่าจ้อๆ ปานนั้น ถ้าเป็นกูบัดสีตายโหง เราคนชายๆ ต้องได้เป็นหัวหน้าครอบครัว ห้ามมั่ง
ไอ้ไสอะ พี่เท่งเชื่อฟังเมียแล้วนักว่าได้สู้อะ
มึงก็อย่าดังกึด อีตุ้มน้อง นี่กูผัวมึงเหรอนี่ แม่เอา สู้ไม่ไกลรอดเว้ย
พี่เท่งกลัวเมียก็กลัวเมียแก่ ไม่ใช่กลัวเมียหมอโซ่แหละ โซ่ไม่ต้องย้อนตะ ครอบครัวก็อยู่บายดีกินดี ไอ้คนนอกมันหมอโซ่นั่น ไอ้เที่ยวร่อนเที่ยวเร่อยู่ตะ
ไอ้หนูนุ้ย เพื่อนกูอีตุ้ม อย่าไปเที่ยวรบมันนะ
โซ่นัดนัดที อ๋อ อันเติ้นเชื่อเพื่อนมากกว่าเมีย เออ พี่เท่ง ถ้าเติ้นรักเพื่อนมากกว่าเมีย ต่อค่ำนอนกับเพื่อน อย่านอนกับเมีย
แล้วพี่แหลงไรทีละตุ้มน้อง อ๋อ
อ้าว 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 กูนึกว่าไอ้โซ่กันแล้วเปล่าเจ้านะ เปล่าแล้วนะ นึกว่าไอ้โซ่จริงๆ แล้วกันแล้วเปล่าไอ้หนูนุ้ย กันแล้วไม่โซ่เลยนะ
เสียงอะไร อันนี้อึ่งเปรตเลย เห็นไหม มันสำนวนกลางคนกูบัดสีคนนี้ไตได้ละที
นักหนากับผัวเพื่อนและชอบย้อน พี่ทุ่มอย่าไปถือโทษโกรธพี่หนูนุ้ยเลย ฉันไม่ชอบค่ะ คนเมื่อไหร่หนูนุ้ยเมื่อไหร่ที่หนูจะไม่ชอบ เวลาไปไหนน่ะหนุกเดินหน้า คนก็มีครอบครัวแล้ว ก็มีลูกมีเต้ามีเมียแล้ว เอ้ย ดีเลยแกกูไม่เอาเมียเป็นตัวเป็นตน อ๋อ นี่มึงไม่มีเมียทีไอ้หนูนุ้ย เออ กูไม่มีเมียที
แล้ววันก่อนกูรู้ข่าวจีบสาวโรงงานใช่ รู้ข่าวว่าได้สาวโรงงานเป็นเมียอยู่
กูทุ่มแล้ว
ไซได้ทุ่ม
มันขาดทุน
มันขาดทุนพรือ
เป็นยังไงพี่นุ้ย สาวโรงงานที่พี่นุ้ยเคยจีบเมื่อก่อน ว่ามันขาดทุนนี่ครับน้องอุดมพรครับ
ขาดทุนพรือ
ไม่ขาดทุนพรือมึงวะ มาแต่อะไรก็จังหวัดอะไรก็ ขอนแก่นเนี่ยโจร
ไอ้พันพรือแกได้ขาดทุนพันพรือ
คือว่ากูได้เมียมางั้นกูรักเนี่ยจริง กูรัก เออ รักแรงนี่ กูทำงาน กูเป็นยามอยู่โรงงานปาล์มมางั้น พอวันเที่ยงๆ กูไม่อยากกินข้าวในโรงงาน แล้วกูขี่รถเครื่องกลับมาบ้านนี่ มากินข้าว มากินกับข้าวเมีย
เมียทำกับข้าวไว้คราวเลย
เออ ทุกวันเที่ยงเลย พอหัวเช้าไปทำงานก็อ้อไปกินมื้อเช้า พอวันเที่ยงนากาศพักเที่ยงตี 11 ครึ่ง กูขี่รถเครื่องเร่งมาบ้าน พอมาถึงบ้านเมียจัดการแล้ว มาแล้วเหรอคะพี่หนูนุ้ย น้องเตรียมอาหารมื้อเที่ยงไว้รอพี่หนูนุ้ยแล้วนะคะ อาบน้ำอาบท่าก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทานอาหารมื้อเที่ยงพร้อมกันนะคะ อาหาร โอ้ มันแหลงน่ากินข้าวระโคมเนี่ยจริง มันแหลงดี พอมันแหลงพันนั้นกูว่าพี่ยังไม่หิวอาหารมื้อเที่ยง แต่พี่หิวน้องมากกว่า ทำไร เหมือนอย่างว่าแล้วคนชายเราดูกันเพแล้ว พันนั้น เออ ทำงานเมียเสร็จลงมาอาบน้ำกินข้าวไปทำงานต่อภาคบ่าย พอวันที่ 2 พันนั้นแล้ว นากาศตี 11 ครึ่ง ขี่รถเครื่องมาบ้าน พอมาถึงเมียเตรียมกับข้าวไว้แล้ว มาแล้วเหรอครับพี่นุ้ย น้องเตรียมอาหารมื้อเที่ยงไว้รอพี่นุ้ยแล้วนะคะ อาบน้ำอาบท่าก่อนนะคะ เดี๋ยวทำอาหารมื้อเที่ยงพร้อมกันนะคะ กูก็เหมือนเดิม
พี่ยังไม่หิวอาหารมื้อเที่ยง แต่พี่หิวน้องมากกว่า
นั่น พันนั้นแล้วทำงานเมียเสร็จ อาบน้ำกินข้าว ไปทำงานต่อภาคบ่าย วันที่ 2 วันที่ 3 พันนั้น พอวันที่ 4 เป็นเรื่อง วันที่ 4 เป็นเรื่องพรือ ไม่เป็นเรื่องพรือ นากาตี 11 ครึ่ง กูขี่รถเครื่องมาบ้านเนี่ย ผมเบรกล้อทดเลยกู ซอยเมียมันก่อควายขึ้นกองหน้าหัวไดเรือน นุ่งผ้าถุงไม่นุ่งกางเกงใน หวิดผ้าถุงครอบกองควายอยู่เปลือบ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  ทำไมหรอย กะกูถามแล้วว่าทำไมหรอยพันนั้นนะน้อง แล้วเมียมึงว่าพรือ มาแล้วเหรอคะ น้องอุ่นอาหารมื้อเที่ยงไว้รอพี่นุ้ยแล้ว อ้อ อุ่นอาหารมื้อเที่ยงเหรอ พอใจได้ไงกูนี่ไหมพวก อ้อ มึงแหลงเกินใช่ไอ้ที่วันนั้น กูจ้าเลขแล้วฮะ นี่โรแล้วปาที่ว่าอย่าหยาบเล่นหนังให้พอได้เด็กได้แลกัน มึงแหลงพรือพันนั้นไอ้ที่วัน ไม่ให้เกียรติท่านเจ้าภาพ นู่นขนาดลูกหลานของปาที่นั่งกันอยู่หลายคน เกรงใจพี่แท็กมั่งที มึงแหลงมาพรือคำพันนั้น ถอนคำพูด ขอโทษ ขอโทษ กูแหลงลืม นึกว่าอย่างเดียวมึงกับกู ขอโทษ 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 กูแหลงนึกลืมไปนี่ ขอโทษ ถอนคำพูด ต่อไปไม่ให้หลุดแล้วคำพันนี้ แต่หลุดออกมาแล้ว กูให้เจ๊งดอเลยเอาซะ อย่าไปใส่ปากมัน นักกระเปือกูแหละ
แล้ววันนี้พี่ดมออกไปตามหาแม่อีกเหรอคะ
วันนี้ก็ไปอีก เดี๋ยวชวนพี่ทั้งสามคนเขาไปด้วย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะพี่ดม รีบไปตามหาแม่ แล้วตอนเย็นกลับมาทานอาหารมื้อเย็นพร้อมกับเพ็ญนะคะ น้องจะเตรียมอาหารมื้อเย็นไว้รอพี่ดม เดี๋ยวเพ็ญจะไปส่งพี่ดมที่หน้าปากประตูบ้าน
ได้จ้ะ เดี๋ยวตอนเย็นพี่รีบตามแม่ให้เจอ ถ้าไม่เจอยังไงก็กลับมาทานอาหารมื้อเย็นพร้อมกับเพ็ญที่บ้าน
จ้ะพี่ดม เพ็ญไปส่งพี่ดมปากประตูบ้าน
ขอบใจจ้ะ
มาทางนี้เถอะค่ะ
ไปเว้ยไป น้องดมไปแล้ว ไปไอ้ที่นวลไป ต่อเดี๋ยวก่อนไปตามหาแม่มาลีเข้ามาในบ้านดอนก่อน ไปนวดให้โผกหักทีคืนนี้ ไปเว้ย ไอ้เท่งไป น้องดมไปแล้วไป ไปเว้ยไป น้องดมไปแล้วลูก ต่อเดี๋ยวพาเบี้ยไปสักเบิ้ลเนี่ยที่นวลนะ พาตังค์ไปสักเบิ้ล เข้าไปบ้านดอนไปนวดก่อน ไอ้เนี่ย นวดก่อนคืนนี้สักคืน ถึงต่อเช้าก็ออกตามหาแม่มาลี ก็ช่วยน้องดม กูไปเลยตุ้มเออ นะ กูไปตามหาแม่มาลี ไปกับน้องดม
ถ้าไม่ไปได้ไหม ฮะ ถ้าไม่ไปได้ไหม
กูว่าแล้วพรือเบอร์นี่แก กูเจอไม่ตกอยู่ที่นวล แล้วไม่ไปพรือเล่า
ข้าไหนหนูนุ้ยไปแล้ว ไอ้ที่นวลไปแล้ว แล้วเติ้นไม่ไปสักคนได้ไหม ฮะ
โอ้ แล้วกูไม่ไปพรือเลยตุ้ม ว่าแม่มาลีแม่กูแม่เท่ง กูต้องไปหาแม่กันแหละตุ้ม ไอ้หนูนุ้ยไอ้ที่นวลมันเพื่อนกู มันช่วยหา แต่หน้าที่หลักคนเป็นลูกคือกูนี่ น้องดมกับกูมันต้องไปหา อยู่บ้านสักวันเพื่อพี่เท่ง ไอ้หนูนุ้ยไปแล้ว ไอ้ที่นวลไปแล้ว ไปเว้อ ไป ไป ไอ้ที่นวลไป มาเว้อ มา มา ไปเว้อ น้องดมไปแล้ว ไอ้ที่นวลไปแล้ว ไปเว้อ เท่งไป ไปเว้อ ไป กูต้องไปวันนี้ ไปอย่าว่าพรือ ออกไปตามหาแม่สักวัน หน้าที่ลูกขอยึดต่อเช้า นู่นลูกไข้อยู่นู่นเติ้นก็ไม่รู้ที อยู่บ้านสักวัน โย เวลากูไปไหนสักอย่างนกเขาแล้วกูตายโหงลงคนหนึ่งอะ ไปเว้อ ไป น้องดมไปแล้ว หนูนุ้ยไปแล้ว ไปเว้อ ไป เข้าไปในบ้านดอนในที่นวลนะ พาเบี้ยไปสักหมื่น เมื่อแกมึงว่า รู้ข่าวว่าเด็กอันนักร้องคาราโอเกะนัดไอ้เท่งพบกันคืนนี้ กันไอ้เท่งไม่ได้ไป กูเองคนนั้น กูเอา ไม่ต้องไปนะคืนนี้นะ จัดไม่ยึด อุบาทว์จริง อุบาทว์ไอ้เปรตสองตัวนั้น แกเปมหน้าไม่ได้นอนดีแล้วกูคืนนี้ ไม่ต้องไป ฉันรู้นี่ว่าวางแผนไปหนุกไปหรอยกันนั่นเติ้น แล้วกูไปตามหาแม่กูนี่ไอ้ทุ่ม แม่มาลี แม่เท่งนี่ แล้วมึงพรือ ไปเว้อ ไป ไปเว้อ ไป พรือแกปี้สองตัวนู้นแกไปไม่พ้นหลุมมันสักทีฮะ เติ้นอยู่บ้านพี่เท่ง เว้นสักวันค่อยไปต่อเช้า แล้วกูไปวันนี้แล้วมันพรือไร ไม่ห้ามกูห้ามไม่ได้ กูต้องไปตามหาแม่กู เว้นสักวันนี่พรือไรจะละ เว้นสักวันมันนี่พรือไรจะละ แล้วกูต้องไป ห้ามไป ห้ามไปไม่ได้ กูไป มานี่พี่เท่ง มา มา มานี่ก่อน แล้วกูไป มานี่ก่อน เติ้นนี่ ลูกกะไข้ แล้วขับเมียขับไรแล้วไม่ธุระเติ้นเลย ไปทั้งวัน ฉันโรยไปหนุกอีไปหรอยกันเติ้น เหล่มั่งกัน ฉันอยู่บ้านดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเติ้นไปยืนลืมหลังทุกที แต่มาเหล่มั่งไหม อันคันเม็ดแล้วตามน้องตามไรเติ้น แล้วขับเมียใช้แต่ใช้เวลาไข้แล้วไม่รักษา อันเหล่มั่งอันตรายเม็ดแล้วมันแก่น้องแก่ไร ลงไปเอาบ่อในหมู่เรียกในคลองเรียกว่า คันเม็ดแล้วทั้งตัว โอนคันหมดแล้ว เออเลย เกาไว้มั่งไงตา มึงช่วยเปลี่ยนทีกางเกงในตัวนี้ ไอ้ลาวเหรอ แม่มกางเกงในแล้วก็ใส่ตัวละปี ตัวละปี
ช่วยแกล้งเพ็กมันจังซี่เลย บาดหนองตายโอ่งเวลาตอด ซักกะมั่งกันตั้งกางเกงใน ก็จ่ายให้เขาไม่จ่ายให้บน เติ้นไปทุกวันนู่โลกาค่าย ฉันก็ลำบากเช็ดชา พี่เท่งก็อยู่บ้านทั้งคืนนะ คืนนี้ไม่ไปนะ รับปากก่อน
เออ
ข้าเนี่ยมันเต็มแรงเนี่ยว่าไม่ไปวันนี้นะ
เออ
นอนบ้านนะ ค่อยไปนะ
เออ
อยู่กับเมียมั่งอะตะ เติ้นไปทุกวันนี่แกเป็นเดือนแล้ว มัวแต่ไปตามหาแม่ ฉันข้องใจเติ้นกันละพี่เท่งเออ บางทีไปเดี๋ยวอันตราย บางนี่โรคร้ายมันก็มาก เติ้นมีลูกแล้ว เราไม่ใช่ตัวคนเดียว
เออ แหลงเลยหลายคำ
ฮะ พี่เท่ง โอ้ย โอ้ย พี่เท่ง ไอ้ พี่เท่ง ไอ้ เติ้นอย่าแก้ตา ไอ้ ไอ้ โอ้ย โอ้ย พี่เท่ง โอ้ย เติ้นอย่ายกขาข้างนั้น แต่ดุดรากหญ้ายังเจ็บอยู่เลย ไม่ได้ โอ้ย พี่เท่ง โอ้ย โอ้ย พี่เท่ง โอ้ย โอ้ย พี่เท่ง โอ้ย พี่เท่ง พี่เท่ง โอ้ย พี่เท่ง โอ้ย พี่เท่ง โอ้ย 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 พี่เท่ง พี่เท่ง โอ้ย โอ้ย พี่เท่ง โอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย เย โอ้ โอ้ โอ้
พี่เท่ง โอ้ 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 พี่เท่ง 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 เออ โอ้ย พี่เท่ง โอ้ย พี่เท่ง พี่เท่ง โอ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย พี่เท่ง โอ้ย
โอ้ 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 โอ้
โอ้ย พี่เท่ง
โอ้ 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 เย โอ้ เย โอ้ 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 โอ้
พี่เท่ง ไอ้ ไอ้ พี่เท่ง โอ้
โอ้ เย โอ้ ไอ้เท่งเออ ไปเว้ย ไป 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 ไปก่อน คืนนี้กูไม่ได้ไปเว้ย โอ้โห
เย็ดแม่มก็ไอ้เท่งเหมือนมิตซูไททันเลยของมัน โอ้ แล้วพี่ต้องจากเพ็ญนภา น้องหน้าตามหาแม่ พี่ต้องจากเพ็ญนภาน้องหน้าตามหาแม่ เป็นตุกเตอุดมพร บัดนี้จรเดียวซื้อมา หันมาบอกเนื้อเย็นน้องนะเพ็ญนภาให้งามตารอพี่อยู่ กลับมาสู่ข้าใหม่ เลือเนื้อเย็นเพ็ญนภาตอนนี้ข้าวมาพัก คอยคนรักอยู่ที่เคหายาย เพ็ญนภายิ่งสาวยังสาวใจแล้วจะตั้งใหญ่เพ็ญนภา นี่เพราะเวลามันไม่คอย จะตั้งใหญ่เพ็ญนภา หรือเพราะเวลามันไม่คอย พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับ นายอุดมพรสามีของคุณเพ็ญนภาลูกสาวท่านเศรษฐีบุญเกิด ขณะนี้ออกเดินทางติดตามสืบหาแม่มาลีแม่ผู้บังเกิดเกล้าครับ ไม่รู้ว่าแม่มาลีออกจากบ้านไปด้วยเหตุผลอันใดแล้วไปอยู่ที่ไหน กระผมนำสายตาท่านผู้ชมครับมาพบกับแฝดผู้น้องคือนายอุดมศักดิ์และนายเท่ง หลังจากที่หนีพ่อพิษณุเทพจากนครปัญจคีรีเข้ามาสู่ดินแดนของนครจำปาสัก บัดนี้บุคคลทั้ง4คนครับหลบสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะเนื่องจากว่านครจำปาสักห้ามคนล่วงล้ำพรมแดนเข้ามา ผู้ที่เป็นผู้หลบหนีเข้าเมืองถ้าโดนทางการจับได้แล้วถูกประหารชีวิตแน่นอนครับณเวลาบัดนี้ก็ติดตามสืบหาพี่ชายฝาแฝดและแม่ผู้บังเกิดเกล้ายังไม่เจอหรอกครับนั่งหลบกันที่มุมตึกแห่งหนึ่ง พวกเขาจะทำยังไงต่อไปเรื่องราวเป็นยังไงต่อไปพี่น้องติดตามชมนิยายต่อมาครับ ออนไลน์วันแล้วพี่นะ เพื่อที่เรามาอยู่นี่